อ่ะหนุนพูดอะไรสักอย่างดิ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ชมรม คนชอบ หมี
โอ้โห สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจของ On Fire On Stage นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับช่วงของ On Fire Backstage นั่นเองครับ ก็จะเป็นการ vlog เกี่ยวกับการทำงานเบื้องหลังของทีมงานเพจของ On Fire On Stage นะครับผม ไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงเปล่าครับ โอ้โห เสียงได้ยินมาแต่ไกลเลยนะ ทุกคนซ้อมกันอย่างขยันขันแข็งนะครับ เพื่อโชว์สำหรับวันที่ 21 ตุลาคมนี้นะครับผมเดินเข้ามาเนี่ยเราเห็นไกลๆเลยครับ ทุกคนอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ เราจะแอบเข้าไปดูกันว่าเขาทำงานกันยังไง เขาไม่รู้แล้วครับ เขาไม่รู้ว่าเรามาเลย อันนี้เป็นความลับนะครับ ความลับ ถึงจุดนี้เขายังไม่รู้ตัวนะครับว่าเรามา ไม่รู้เลย ไม่มีการเตรียมทั้งสิ้น โอ้โห ทีมงานแต่ละคนครับ สวัสดีครับผม โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครก่อนดี มาครับพ่อหนุ่มหัวแดง ครับ
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ โอ้คุณเป็นทีมงานที่มีหน้าที่ทำอะไรครับของ On Fire
ผมเป็นหัวหน้ากล้องครับผม
โอ้
ครับ
ทำไมถึงอยากเป็นตำแหน่งนี้ล่ะ
อ๋อผมโดนยัดมาครับ
โอเคครับเรียบร้อย
เขาบอกว่าผมถ่ายเป็นผมก็เลยโดนยัดมาถ่ายครับ
เป็นหน้าที่ที่ดีเยี่ยมครับ ตากล้องอีกคนหนึ่งเลยครับ
ครับผม
นะครับ เราก็ทำหน้าที่ตากล้องเหมือนกัน
ใช่ครับ
ทำไมถึงมาอยู่ตำแหน่งนี้
โดนยัดมาไง
โอเค สุดยอดไปเลย ทีมงานของเรานะครับ เข้ามาโดยการโดนยัดงานนะฮะ
ได้ปะ
สุดยอดไปเลยคนเลยครับคนเลยครับไอ้หนุ่มใจแดง
ครับ
ครับได้รับตัวเลยครับ
มาตรงนี้เลยเหรอ
ใจตรงนี้เลยครับ โอ้ผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เรียวครับผม คนมีหน้าที่ทำอะไรครับในของเพจของเราเนี่ย
สวัสดีครับผม Born Panuwat ครับผมเป็นตำแหน่งCEO นะครับหรือว่า
โอ้
ควบคุมการผลิตทั้งทางทั้งจะเป็นตากล้องช่างพงช่างภาพเป็นทุกอย่างแล้วตอนนี้นะครับ
everything จริงกันเหรอ
ครับเป็นนักเต้นแทนก็ยังเป็นแล้วนะครับ
วันจริงเขาก็โชว์ด้วย <laughs> นะครับโอ้โหเราก็ชักกันต่อดีกว่าครับปล่อยไปนี่คนนี้ดีกว่า ผมว่าตำแหน่งเขาสำคัญอะไรครับ
นะครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อหนวลครับผม
มีหน้าที่ทำอะไรครับ
ทำเรื่องจิปาถะในเบื้องหลังครับผม
คุณดูเหนื่อยมากนะครับแสดงว่าต้องทำงานหนักมากแน่
มาเพิ่งเมามา
<laughs> เอ๊ะทำไมวันนี้เขาวอร์มอยู่ เราเล็งคนนี้เลยแล้วกัน สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ vlog ของ On Fire Backstage ครับผม
สวัสดีครับ
นี่คือหนึ่งนักเต้นของเรานะครับ
สวัสดีครับ
การแนะนำตัวได้เลยครับคุณตูน
สวัสดีครับ ชื่อตูนครับ
ครับน้องตูนนี่เขาเป็นใครเต้นเพลงอะไร
เพลงแรกนะครับ เป็นเต้นเพลงซูครับโค้ชเป็นไทยองครับ แล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งครับ
ก็
เป็นเพลงที่สามครับโค้ชเป็นฮยอนจินครับ เต้นเพลงชื่อว่า Playing with Fire ครับ
ต้องมาติดตามไม่ได้เลยนะฮะแล้วคาดหวังอะไรไหมครับโชว์ของเราในวันจริงอะไรอย่างนี้
คาดหวังว่าตัวเองจะไม่เต้นพลาด
<laughs> พี่เอาใจเชียร์อยู่ พี่จะทำให้เต็มที่เหมือนกันโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟค่ะ
เลือกกิฟนะฮะน้องกิฟเป็นนักเต้นหญิงคนแรกนะที่เรามาเจาะนะ อะไรน้องเต้นเพลงอะไรบ้างครับ
เพลง Pink Venom แล้วก็เป็น Pretty Savage
อ๋อแล้วเขาเป็นใครบ้างเนี่ย
หนูเป็นพี่จีซูค่ะ
จีซูหน่อยนะจีซูนะคาดหวังอะไรกับโชว์ของเราไหมในวันจริง
ตัวหนูไม่คาดหวังหนูขอแค่ว่าตัวเองทำเต็มที่พอ
อ๋อโอเคพี่ขอเชียร์นะพี่ก็เต็มที่เหมือนกันขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อเปรมค่ะธนากรครับ
โอเคน้องเปรมเต้นเพลงอะไรบ้างครับเนี่ย
เต้นซูครับ แล้วก็เป็นเพร เอ็กแคสซี่แซ
เขาเป็นใครบ้างเอ่ย
เขาเป็น มีอย่าง
<laughs>
แล้วก็
เอาว่าเดี๋ยวทีมงานขึ้นให้แล้วกันนะ
นั่นแหละ เดี๋ยวพี่ขึ้นให้แล้วกันลืมชื่อ
โอ้เวลาคุยกับน้องเปรมนี่เราก็จะเมื่อยคอหน่อยโอ้ขอบคุณมากครับอย่างนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย ไม่ขาไม่ได้หรอยืนปกติได้นะโอเคอย่างนี้ดีกว่านะฮะคาดหวังอะไรกับโชว์ของเราไหมในวันจริง
เอาข้าวหลังของพวกเราว่าพวกเราจะทำให้แบบมันเต็มที่ แล้วก็ให้แบบสร้างความสนุกให้กับผู้ชมทุกคนครับ
สุดยอดเลยครับมาติดตามชมในวันจริงกันนะฮะ มาพวกเราก็จะคอยเชียร์
ได้
น้องเปรมกัน
ครับทีมงานเช่นกันนะคอยเชียร์อยู่
โอ้ยโอ้
เหมือนกัน
อุ่นใจขอบคุณมากครับพยายามเต็มที่เหมือนกันขอบคุณครับพี่โบ๊ทก็ไม่รอดนะ
ครับ ครับ
ผม cos เป็นเจนนี่ครับผม cos เป็นเจนนี่
ครับผม
สวัสดีครับพี่โบ๊ทครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
โอ้ผมชื่อโบ๊ทครับผมชื่อโบ๊ท
พี่โบ๊ทครับพี่โบ๊ทนี่เต้นเพลงอะไรบ้างครับ
มีซูกับ Crazy Savage
เขาเป็นใครเนี่ย
อ่า เขาเป็นชื่ออะไรวะ เขาชื่ออะไรวะเป้เออขึ้นภาพเอาแล้วกันเออไปขึ้นภาพเอาให้ขึ้นภาพเอา
ให้ทีมงานช่วยเต็มที่เลยโอเค
ผม cos เป็นเจนนี่ครับผม cos เป็นเจนนี่ครับ
ซีโอก็ปล่อยเข้าไปแล้วนะไอ้โบ๊ทเนี่ยคาดหวังอะไรไหมโชว์ของเราในวันจริงอะไรเงี้ย
ก็ออกก็หวังแค่ว่าให้มันออกมาดีแค่นั้นเอง
โอเค ผมไปเชียร์พี่แน่นๆเลยนะแล้วว่าจริงๆก็เชียร์ทุกคนแหละใช่
มาทำไม
อะไรก็ดูฟังไง
ไปเดินมา คนอื่นไม่เห็นเดินเลย
ก็มารอดูวันจริงกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง ฮะ
ครับก็นี่เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับ
ครับผม
EP นี้นะครับ EP ต่อไปก็จะเป็นคนที่ไม่มานะครับ สมาชิกที่เหลือที่เขาไม่ว่างติดภารกิจภายในวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วทำไมกูเป็นคนปิดอ่ะ <laughs> ผมเจนนี่ครับผมเจนนี่ผมขอเป็นเจนนี่ครับเจอกันนะครับที่โรงภาพยนตร์ชั้น 2 นะครับคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายวันที่21 ตุลาไปละ ครับ